สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขหลุนศรีและทีมงานโคกหนองนาของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไขข้อข้องใจว่าทุกท่านจะปลูกส้มอย่างไรให้ โตเร็วนะครับ ได้ผลผลิตดีนะครับ เพราะว่าหลายๆคนที่ซื้อส้มสายน้ำผึ้งจากที่นี่ไปแล้วก็ยังไม่ทราบวิธีการปลูกที่ดีนะครับ ก่อนอื่น พื้นที่ตรงนี้เป็นที่เนินอยู่แล้วนะครับ เป็นที่เนินสูงจากที่ที่เป็นร่องน้ำประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซน สิบถึงสิบห้า เซน แต่ว่าเราจะปลูกส้มแบบบนเนินโดยที่ไม่ขุดหลุมนะครับ ไม่ใช้จอบด้วย แต่ถ้าท่านใดที่ไม่มีเครื่องมือใช้จอบได้ แต่ต้องดูเทคนิคให้ดีๆนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วใช้เครื่องจักรตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ นะครับ สตาร์ท
พอพรวนดินเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการทำให้มันเป็นโคกขึ้นมานะครับ โดยการหมุนรถ
หญ้าเยอะไปหน่อยนึง หญ้าเยอะไปหน่อยนึงก็ ให้ช่วยกันเก็บหญ้านิดนึงนะครับ อันนี้คือดินที่เราผ่านการปลูกไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด เป็นมะละกอนะครับ ดินสวยไหม
ได้ยากงามเนาะ เมื่อกี้เป็นดินดินเหลืองบ่อาจารย์
ใช่
ใช่ครับดินจะเป็นดินก้นบ่อ
ดินก้นบ่
สีเหมือนทรายเลยนะครับ
สีเหมือนทรายแล้วก็ตอนนี้
ตอนนี้นะครับ
ผ่านมาสองสามปีดินเป็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวให้ดูนะครับดิน นี่เลยนะครับ
โอ้ ร่วนซุยนะครับ สีดีด้วยนะครับนะ
ก่อนจะปลูกยังไม่พอนะครับแค่นี้ต้องเอา ปุ๋ยหมักมาลงอีก
โอ้ คนเยอะนี่ดีนะครับเนาะ
อืม
อืม แป๊บเดียวเสร็จเลย
ไปคนใดได้ได้มาเฮ็ดเรือนงามตัวเพิ่นว่า
อ๋อ
<laughs> นางเลย
เสร็จหรือยังครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคลุกอีกรอบนะครับ เอาปุ๋ยลงแล้วก็จะคลุกแล้วก็จะเก็บหญ้าอีกนิดนึง มีคนบอกว่าไม่งามให้มันรู้ไป แล้วทำไมเราต้องทำให้มันไม่งามล่ะครับ
ใช่นะครับ หลายคนจะชอบบอก โอ้ย ใช่เลย ปลูกอย่างนี้มันก็งามสินะครับ แสดงว่าท่านชอบปลูกพืชแบบให้มันงามใช่ไหมครับ ถ้าถามแบบนั้น ส่วนมากผมจะเจอคำถามแบบนี้ แล้วก็เอารถพรวนดินนะครับ คลุกเลยนะครับ ไม่ต้องใช้จอบนะครับ คลุกยังไงนะครับ ก็พรวนลงไปเลย
ถ้ามีหญ้าก็เก็บอีกนิดนึงนะครับ อันนี้คงจะช่วยในเรื่องการเก็บหญ้าด้วย
ง่ายไหมครับ จากพื้นที่ที่หญ้าแบบเยอะๆเลยนะครับ
อย่าอัญญะเลย
นะครับ มีเครื่องจักรเนาะ เอาฝนรินใส่นะครับ เราอาจจะไม่ต้องรดน้ำนะครับ วันนี้นะครับ
จักหน่อยฝนก็
โชคดีที่มันไม่ร้อนด้วย
ฝนจักหน่อยฝนก็ตก ตกอยู่
ครับ
เลิกงามยามดี
แต่ถ้าการปลูกพืชนะครับ โดยส่วนมากถ้ารากไม่แข็งแรง ถ้าฝนตกใส่เนี่ย ต้องเอาไตรโคเดอร์มามาฉีดนะครับ ได้ความชื้นก็จริงแต่ว่ามีเชื้อโรค ก็ต้องระวังด้วย
รากเน่า โอเคขออนุญาต ขอต้นส้มหน่อยนะครับ จุดสำคัญของการปลูกส้มก็คือนะครับพื้นที่ เพราะว่าพื้นที่จะต้องไม่เป็นหลุม ทำไมถึงไม่เป็นหลุมถ้าเกิดเป็นหลุมเป็นแอ่งนะครับ โอกาสที่ รากเขาจะเน่า นะครับ มีสูงมากนะครับ แล้วก็วิธีการก็คือเนี่ย เวลาเราฉีกตุ้มเนี่ยค่อยๆนะครับ ถ้ารากขาด ตุ้มต้องไม่แตกนะครับ
ห้ามตุ้มแตกนะครับ
ห้ามตุ้มแตกนี่รากใหม่เขากำลังจะออกเขาเรียกว่ารากขนอ่อนซึ่งรากนี้จะช่วยในการ
ห้ามตุ้มแตก
หาอาหาร
หาอาหาร นะครับ
ค่อยๆนะครับ
เสียงดังนิดนึงนะครับ คุณผู้ชมอยู่ข้างถนนเลยนะครับ แปลงนี้
ผมไม่ได้ขุดหลุมนะ คุณผู้ชมเห็นไหมว่า
นี่นะครับ
ผมจะวางเลย
ไม่ได้ขุดหลุมนะครับ
พื้นเนี่ยไม่ได้ขุดนะก็คือเมื่อกี้เนี่ยมัน เราคุยให้ดินมันร่วนเฉยๆ
พรวนแล้ว
แล้วก็เวลาจะปลูกให้โกยขึ้นมาเลยนะครับ โกยไงก็ได้ให้มันถึงพื้นที่เดิม
วิธีนี้ในแบบของเราเรียกว่าอะไรครับ
อ่า ปลูกแบบหมูกระทะ
ปลูกแบบกระทะหมูกระทะนะครับ มันหมูกระทะยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ
อ่า อันนี้คือ
แล้วก็ดินด้านบนถมแค่ไหนครับ
เราปลูกเสร็จแล้ว เสมอตุ้มเดิม
เสมอนะครับ
เห็นไหมครับว่าเสมอตุ้มเดิม
นี่นะครับ ไม่ได้กบอะไรมันนะครับ
ไม่ได้กบไม่ได้อะไรแล้วเราต้องทำร่องน้ำนะครับ
อืม นะครับ
อ่า
กระทะเทกระทะมันบ่แบบ ครับผม
ทำไมต้องทำร่องน้ำ
ถ้า ใช่ครับ ทำไมถึงต้องทำครับ
ร่องน้ำเนี้ยจะช่วย เวลาที่ฝนตกหรือเรารดน้ำนะครับช่วยเก็บน้ำถ้าเราไปทำเป็นเนิน ลงมาเลย ฝนตกก็จะไหลบ่าไปที่อื่น
น้ำ ใช่
เวลารากเขาหากินก็จะไม่ได้ความชื้นก็จะโตช้านะครับ
อ่า นะครับ หน้าตาคล้ายหมูกระทะหรือยัง
สำคัญสำคัญของ ร่อง กับข้างบนเนี่ย
ครับ
ต้องมีคันดินที่ใกล้เคียงกันอันนี้ฝั่งโน้นถือว่าต่ำ ต้องโกยขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าไม่พอก็อาจจะโกยอันนี้ลงไปนิดนึงนะครับ
โอเค
คือหมายถึงโกยร่อง
คือถ้าเราทำเป็นแอ่งขังน้ำได้จริง
นี้ลงไปนิดนึง
แต่ว่ามันมีโอกาสที่ต้นจะเน่านะครับ แต่ถ้าทำเป็นเนินไปเลย เป็น เป็นยกโคกไปเลยนะครับ เวลารดน้ำ น้ำมันก็จะไหลหนีความชื้นอาจจะไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้สองวิธีอยู่ด้วยกันนะครับ
เป็นเป็นการผสมผสาน
ครับ
เรื่องการทั้งการระบายแล้วก็การเก็บน้ำด้วย
ถ้าพูดให้เข้าใจของสไตล์โคกหนองนาก็ไอ้ร่องที่เราทำอยู่นี่คือคลองไส้ไก่ นึกภาพออกไหมครับ นะครับ
บ่ว่าปลูกต้นหยังก็เฮ็ดลักษณะเดียวกัน
ใช่ แต่ว่าถ้าพืชที่ไม่ไม่
ใช่ ถ้าเป็นไม้ผล
ไม่ผล
ต้องการ น้ำเยอะมาก นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องระบบรากมากก็ไม่ต้องสูงเท่านี้ก็ได้ ส้มมะละกอควรจะเป็นแบบนี้ ส้มมะละกอ ควรจะเป็นแบบนี้
ไม้ยืนต้นที่เป็นไม้พุ่มเตี้ยที่เป็นไม้ผล นะครับ ฝรั่งฝรั่งก็ได้เนาะแบบนี้นะครับ
ได้ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
แต่คือเอาง่ายๆตรงเนี้ย ต้องไม่ต่ำกว่าพื้นดินธรรมดา ต้องไม่ต่ำกว่านะครับอันนี้คือสูงกว่าประมาณสิบ สิบห้าเซนเลย สังเกตดูพื้นดินธรรมดาก็คือพื้นราบพื้นปกติครับไม่ใช่คันคูนะ คันคูกับเนี้ยจะอันนี้จะสูงกว่าเอ้ยอันนี้จะสูงกว่านี้นิดนึงเล็กน้อย อันนี้ก็จะสูงกว่าพื้นราบธรรมดา แล้วก็เราคุมฟางนะครับห่มฟางทีนี้เอาฟางมาห่ม เวลาเราลดน้ำตรงนี้ก็จะมีความชื้นในระดับหนึ่งที่พอดี แต่เวลาน้ำมันมาขังอยู่ข้างล่างมันก็จะซึมเข้ามาด้านล่างใช่พืชก็จะได้ รากก็จะได้อาหารตรงนี้บริเวณนี้ ห่มแบบไหนครับห่มแบบไหน ครับ เป็นยังไงโดนัท
อ่าให้เราสงฟางออกนะครับเขาเรียกอะไรยองยอง
เรา ขยี้ฟางออก
ยอง
บ้านเขาเอิ่นยองสักหน่อย
ยอง
เออยองสักหน่อย
ยอง
อืม
อาจารย์ครับถ้าไม่มีฟางแต่มีหญ้าอย่างด้านหลังนู้นเอาหญ้าได้ไหม
ใช้ได้ดีมากครับ
นะครับ
ถ้าใช้หญ้าจะดีกว่าฟางเพราะว่าสารอาหารที่อยู่ในหญ้าเวลาย่อยสลายแล้วจะเป็นธาตุอาหารที่เยอะกว่าฟางนะครับ
โอเคครับ
เก็บความชื้นได้ดีกว่าด้วย
ความหนาของฟางล่ะครับ
ผมผมช่วงแรกเนี่ยผมจะไม่ไม่ห่างเยอะเพราะว่าอะไร รากฝอยนะครับเขาจะอยู่บริเวณนี้ถ้าเกิดเราอย่างเงี้ย แห้งนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยคือแห้ง อันเงี้ยใช้สำหรับต้นที่ใหญ่แล้ว แต่ถ้าต้นเล็กๆเนี่ยรากฝอยมันอยู่แค่นี้เองนะ ถ้าเราทำแบบเนี้ยตรงเนี้ยแห้ง
มันยังไม่เดินออกจากตุ้มมานะครับ
ต้องต้องทำความเข้าใจด้วยต้นเล็ก ก็ชิดไปหน่อยนึงก็ได้เนี่ย อ่าต้นเล็กเนี่ย เพื่อให้ความชื้นเขา อันเนี้ยประมาณเนี้ย นะครับพอมันโตเขาค่อยขยับ
มีรูนิดนึง มีรูนิดนึง
ครับอ่ะห่มมาจนถึงข้างนอกเลย ห่มจนถึงข้างนอกเลยหนาๆกว่านี้เลยนะครับฟางก้อนหนึ่งจะได้เป็นต้นเลยแหละ เราก็จะเก็บความชื้นได้ดีนะครับทำแบบนี้ จะช่วยในเรื่องการเก็บความชื้นได้ดีช่วย ป้องกันพวกวัชพืชได้นานด้วยนะครับประมาณ สองสาม เดือนเราก็ทำทีนึงก็ได้ ฟางก็จะกลายเป็นปุ๋ยอีกทีนึง นะครับ ฟางนะก็จะกลายเป็นปุ๋ย
ผู้ใดเลี้ยงงัวก็อย่า
เรา
ถ้าเราไม่มีรถ
ใกล้เด้อ
ครับ
เราใช้จอบแต่ต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะครับ ขุดพรวนให้พื้นที่เสมอกัน นะครับเดี๋ยวพามาดูต้นที่ปลูกไปแล้วประมาณสักเดือน เดือนนิดๆนะครับที่ทีมทีมงานรุ่นแรกๆเขาปลูกไว้ ไหนคุณพ่อชาตรี คุณพ่อชาตรีปลูกต้นไหนไว้ครับ ตายไหม ของคุณพ่อชาตรีตายไหม
นี่ครับปลูกครับ
ต้นไหน ต้นนี้เหรอ
ต้นนี้ครับ
โอ้ต้นนี้นะ
นี่เห็นไหม
ครับต้นนี้ครับ
เออเดือนกว่ายังไม่ตายเนาะ
ของรุ่นสี่ครับ
ของรุ่นที่สี่เนาะ
ครับ
ยังไม่ตายแล้วก็ติดใบอ่อนแล้ว เนี่ยมาสังเกตดู เห็นไหมว่าเขาจะเก็บความชื้นได้ดี
ชื้นดีมากเลยนะ
เนี่ยชื้นได้ดี ชื้นดีมากนะครับ ฝนตกเมื่อเช้าก็ยังชื้นอยู่ เราห่มฟางได้อีกนะ จริงๆแล้ว เรามีฟางใหม่เราก็ห่มไม่ให้วัชพืชขึ้นได้ ตรงนี้นะครับ เนี่ย บางคนบอกปลูกไม่ติดถ้าปลูกนี้มีโอกาสสูงที่จะงามเนาะ ใช้คำว่ามีโอกาสสูงที่จะงามมีปัจจัยอีก ผมแบบนี้ก็จริงแต่ว่าเดือนหนึ่งหดน้ำครั้งหนึ่งก็ <laughs> อาจจะไม่งามได้นะครับปุ๋ยก็ใส่ประมาณ สองสาม เดือนครั้งหนึ่ง อ่าเป็นเป็นน้ำน้ำหมักก็อาจจะให้เดือนละครั้ง หรือเดือนละสองครั้งก็ได้นะครับ นี่คือเทคนิคการปลูกส้ม รอดหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอดหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่ที่ไม่รอดขุดหลุมลึก ลงไปปลูกฝังกบคอเลย มันตายนะครับ ตายแน่ๆมิดด้ามเลยนั่นคือชาวบ้านนะครับ
มิดด้าม
ก็สำหรับคลิปการปลูกส้มก็จะประมาณนี้ ส่วนใดที่ไม่เข้าใจไม่ละเอียดพอนะครับ ขออนุญาต คอมเมนต์ได้ด้านล่างว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็ สามารถจะคอมเมนต์ได้ว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับสำหรับวันนี้ผมตั้มฟาร์มสุขกับทีมงานโคกหนองนาของจังหวัดกาฬสินธุ์ลาคุณผู้ชมไปด้วยบรรยากาศฝนใกล้จะตกตรงนี้นะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ